ไม่สามารถปฏิเสธได้ครับว่าการเสริมทัพในหลายๆตลาดของเชลซีที่ผ่านมามันเริ่มจะส่งผลให้แข้งบางคนครับไม่มีที่ลงหรือพูดง่ายๆครับก็คือโอกาสในการลงสนามนั้นน้อยเกินไปซึ่งหนึ่งคนครับที่อยู่ในลิสต์นี้และน่าจะกำลังย้ายออกจากทีมก็คือในรายของคานี่ชุคคูเมกาดาวเตะชาวอังกฤษเชื้อสายไนจีเรียที่เจ้าตัวนั้นกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมดังในอิตาลีอย่าง เอซี มิลานนั่นเองแหละครับ โดยว่ากันว่าณตอนนี้ครับยอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเชลซีอาจจะยอมลดค่าตัวของคานี่ชุคคูเมกามิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมที่กำลังตกเป็นเป้าให้ความสนใจจากสโมสรอย่าง เอซี มิลานที่สนใจจะดึงตัวแข้งรายนี้ไปในตลาดหน้าหนาวโดยเชื่อกันว่าค่าตัวของเขาครับจะอยู่ที่ราวๆสามสิบล้านปอนด์ซึ่งนั่นดูเหมือนจะเป็นตัวเลขที่เพียงพอสำหรับการเปิดโต๊ะเจรจา อย่างไรก็ตามครับหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เคยมีการรายงานว่าทาง เดอะบลู พวกเขาได้ทำการยืนยันค่าฉีกสัญญาของชุคคูเมกาเอาไว้ที่ราวๆสี่สิบล้านปอนด์ตามการรายงานจาก บี บี ซี ฐานะของชุคคูเมกาครับเขาดูเหมือนจะประสบปัญหาอย่างยิ่งในยุคของกุนซืออย่างเอนโซมาเรสกาแล้วจากสถานการณ์ปัจจุบันดูเหมือนว่าเขานั้นจะหลุดออกจากแผนการทำทีมในฤดูกาลนี้ไปแล้วจนกระทั่งมีการรายงานต่อครับว่าตัวเขานั้นต้องการย้ายออกจากสโมสรในช่วงตลาดหน้าหนาวหรือเดือนมกราคมนี้เลยโดยมีฐานะของเอซีมิลานและอีกหลายๆสโมสรครับที่ต่างกำลังจับตาดูสถานการณ์ของชุคูเมกาอย่างใกล้ชิดและแถมการเปิดเผยจาก Caughtoffside ครับก็ได้ระบุว่าหากเชลซีต้องการจะปล่อยตัวนักเตะออกไปจากทีมจริงๆพวกเขาอาจจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยของแข้งรายนี้ลงในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ โดยว่ากันว่าการเจรจานั้นอาจจะซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเนื่องจากทั้งมิลานและสโมสรอื่นๆต่างมองกันว่าค่าตัวของคานี่ชุคูเมกาในราคาสี่สิบล้านปอนด์ที่ทางสิงโตน้ำเงินครามได้ตั้งเอาไว้นั้นมันสูงเกินไปสำหรับแข้งรายนี้ที่ยังไม่ได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มตัวแถมนอกจากนี้ครับในช่วงที่ผ่านมาผลงานส่วนตัวของชุคูเมกาก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ชัดเจนเนื่องจากตัวนักเตะครับมีโอกาสในการลงสนามในฤดูกาลนี้นั้นน้อยเกินไป และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ